ครับในเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ก็เป็นเรื่องที่เรายังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องครับวันนี้เราไปอัปเดตรายงานพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ในพื้นที่
ครับ
8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับเริ่มต้นกันที่จังหวัดเชียงใหม่ครับวันนี้พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ 147 ราย ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมนะครับอยู่ที่ 34,022 คนลำพูนครับพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ 106 รายยอดสะสมอยู่ที่ 7,000 คนครับ น่านครับวันนี้พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ 40 รายยอดสะสมอยู่ที่ 2,659 คนลำปางครับพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ 31 รายยอดสะสมอยู่ที่ 4,940 คนครับ
ส่วนที่จังหวัดเชียงรายวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน 25 ราย สะสมจังหวัดเชียงรายอยู่ที่ 6,693 ราย จังหวัดแพร่ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ 23 ราย สะสมอยู่ที่ 4,370 ราย ส่วนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 10 ราย สะสมอยู่ที่ 6,107 ราย และส่วนที่จังหวัดพะเยาวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 8 ราย สะสมจังหวัดพะเยานะครับอยู่ที่ 3,527 รายครับ
ครับ